โอเคนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมสเกลี่ channel กลับกันอีกครั้งหนึ่งแต่อยู่ใน channel ใหม่ของผม Leonard ch gamig หรือว่า Leonard channel Gaming นั่นเองนะครับ โอเคอย่างที่พูดไปในคลิปตอนนั้นนะ ก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ปิด channel นะครับนะโอเค วันนี้ผมจะมาทำอะไรผมก็จะมาสอนทำ ปก channel นั่นเองครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีแอปนี้ครับ pixel Lab นะครับไม่ทราบว่าอ่านถูกหรือเปล่าก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ กับ pics art นะครับโอเค ให้เข้าโปรแกรมไหนก่อน นะ ให้เข้าโปรแกรมไหนก่อนก็ pixel Lab ก่อนนะครับโอเคมันจะมีบางส่วนเหลืออยู่บ้างนะ ที่ผมเคยทำปก channel ไปแล้วอันนี้ไง นะ Leonard ch gamig นะครับ โอเคผมจะเอา หน้าใหม่ไปเลยโอเค ให้กูเลือกนะกูจะเอาไงผมเอาแบบเดิมมาแหละ นะเอาแบบนี้ มันสวยดีโอเค ก่อนที่คุณจะทำนะให้คุณ พอคุณเปิดหน้านี้แล้วใช่ไหมให้คุณเข้าไปที่ สี่เหลี่ยมซ้อนกันเนี่ยนะแล้วก็เข้า Image Light นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ2048กับ1152นะครับ1152นะครับ2048กับ1152นะครับเฮ้ยก็กดตกลงไปเลยนะครับ พอกดตกลงเสร็จให้คุณคลิกที่ New Text นะครับแล้วก็กดที่ เป็นรูปดินสอหรือปากกานี่แหละที่อยู่ข้างหลังยาครับกดเข้าไป แล้วก็กดที่ดินสอนะครับแล้วก็ พิมพ์ไปเลยว่าอะไรชื่ออะไร ผมชื่อ Leonard ch gamig นะครับ กดตกลงไปมันจะได้แบบนี้มา ได้แบบนี้มา ทำไงต่อ เอาสีพื้นหลังก่อน กดเข้าไป color นะครับกดเข้าไปที่ color นะครับ ให้คลิกที่พื้นหลังก่อนนะครับคลิกที่พื้นหลังแล้วกด color ว่าจะเอาสีอะไร ของผม ผมจะเอาสีเหลืองนี่ไหม สีเหลืองไม่ก็สีเขียวอ๋อนี่ไงสีเหลืองโอเคกดกระถูกนะครับ ส่วนอักษร กดตัว A นะครับแล้วก็ กดคลิกที่ ชื่อเรานะครับแล้วก็เลื่อนไปมันจะมีคำว่า color เนี่ย color กดเข้าไปเลย เหลืองต้องคู่กับเขียวหรือเปล่าฮะ เหลืองคู่ฟ้า ว่าเหลือง คู่เขียว เอ้ยไม่ใช่เขียวนี่ เขียวนี่ป่ะไม่ใช่เหลืองคู่แดงนะไหม สวยอยู่ เอาเป็นว่าผมเลือก ผมชอบสีอะไรเอาสมมุติผมชอบสีแดง กดกระถูกไปเลย พอคุณกระถูกเสร็จใช่ไหม นะพอคุณกระถูกเสร็จ จบ ให้กดตรงเนี้ย นี่กดที่คำว่าแชร์เนี่ยที่ว่ามันเป็นจุด3อันอะที่เป็น เนี่ยที่คุณเห็นไหมเนี่ยกดตรงนั้นแล้วก็ให้คุณเปลี่ยนตรงนี้ กดเข้าไปตรงนี้ PNG เปลี่ยน PNG จาก Custom กลายเป็น Medium นะครับแล้วก็กด Save to Gallery นะครับ โอเค คุณก็รอ นะก็ คลิปนี้ผมจะทำให้เร็วที่สุดเลยนะครับ นะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะครับโอเคพอมาเขียน image save นะให้คุณกด ออกไปเลยแล้วเข้าไปที่ pics art นะครับ pics art pics art นั่นแหละนะ อ่านไม่ค่อยถูก โอเค อันนี้กดออกไปเลย โอเคพอมันได้หน้าขาวแบบนี้ ถ้าคุณกด ให้คุณ เหมือนกับซูมแต่ถ้าให้มันเล็กลงอ่ะ ทำให้เป็นเหลือประมาณ20นะครับ แล้วกดที่เป็นรูปภูเขามีดวงอาทิตย์อยู่ กดภาพถ่ายนะครับ กดภาพถ่ายมันจะขึ้นมาเดี๋ยว นี่ตรงนี้ กดเข้าไปตรงนี้เลย กดที่คุณทำเมื่อกี้ นะให้คุณ กดถูกไปเลยไม่ต้องดูอะไรมาก แล้วก็ กด แล้วก็ขยาย นะ โอเคพอขยายเสร็จ ทำไงต่อ ก็คุณเห็น ขวาสุด บนขวาสุดไหมแล้วมันเขียนว่าทำให้คุณกดคำว่าทำเลย แล้วกดบันทึกและแชร์ แค่นี้ คุณกดแกลเลอรี่ เฮ้ยเดี๋ยวมันอาจจะไม่ได้เชื่อผม โอเค กดทำอีกรอบกดบันทึกแชร์ นี่ให้มันขึ้นภาพแบบนี้ครับ โอเคแล้วกดแกลเลอรี่นะครับแล้วก็ ไปที่ JPEG นะครับนี่ให้เปลี่ยนเป็น PNG นะครับ กดตกลง โอเค พอมันขึ้นแบบนี้แล้ว ทำไงเหรอให้คุณ ไปที่ YouTube โอเค รอไปแล้วก็กดที่รูปคนนะครับ นี่เป็น channel นะเป็น channel ใหม่ ให้กดที่รูปตัวการ์ตูนกดตั้งค่า นะอันนี้หน้าปกอันเก่า ให้กดไปที่หน้าปกนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้น ก็เลือก จากรูปภาพของคุณกดเลยนะครับ หลังจากนั้นให้คุณ กดแกลเลอรี่นะครับ ทีนี้แหละให้คุณกดเข้าไป picsart กดเข้าไปที่คุณทำเมื่อกี้ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมา มันจะเด้งเป็นหน้านี้แล้วก็ ให้คุณกด save เลยนะครับ แล้วก็รอมันโหลด แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคมันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ของช่อง Leonard ch Gaming หรือว่า Leonard Channel Gaming นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เยอะๆนะครับ โอเค บายครับ